สวัสดีครับ ผมเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอล FIFA CLUB WORLD Cup นะครับรอบ 8 ทีมสุดท้าย คู่สุดท้ายนะครับระหว่างเรอัลมาดริดจากสเปนพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากเยอรมนีนะครับจะเตะกันนี่คือวันเสาร์ที่ 5 กรกฎาคมเวลาตี 3หรือว่าตรงกับวันอาทิตย์ที่ 6 กรกฎาคมตามเวลาประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับไปเริ่มกันที่ความพร้อมของทางฝั่งเรอัลมาดริดกันก่อนกันละกันนะครับเรอัลมาดริดเนี่ยเริ่มต้นรอบแบ่งกลุ่มนะครับได้อย่างยากลำบากนะครับหลังเสมออัลฮิลาล 1-1 ในนัดแรกนะครับแต่ว่าสามารถคว้าชัยชนะได้ใน 2 เกมถัดมาด้วยการเอาชนะปาชูก้าและเรดบูลซาบวกนะครับทำให้ผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ยต้องเจอกับยูเวนตุสที่เพิ่งแพ้แมนซิตี้มาเลเท5-2 นะครับนัดนี้เนี่ยซาบีอลองโซเลือกใช้ระบบ 5-3-2 อีกครั้งนะครับในการเจอกับยูเวนตุสนะครับหรืออาจจะมองว่าเป็น 3-5-2 ก็ได้นะครับอย่างไรก็ตามเกมรับของเรอัลมาดริดในครึ่งแรกนะครับยังดูเปราะบางมากๆนะครับเกือบเสียประตูตั้งแต่ต้นเกมนะครับจังหวะหวาดเสียวครั้งแรกของเกมเนี่ยเกิดขึ้นในนาทีที่ 7 เมื่อรองดาวโคโลมูอานี่นะครับได้บอลจากการจ่ายทะลุช่องของคานายูดิชนะครับแล้วก็พยายามชิปบอลข้ามติโบกุตัวแต่บอลหลุดคานออกไปอย่างหวุดหวิดนะครับไม่กี่นาทีถัดมานะครับยูดิสลองยิงไกลด้วยตัวเองแต่ก็พลาดเป้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับมาดริดนะครับเริ่มต้น ตั้งเกมได้นะครับและเกือบฉวยโอกาสจากความผิดพลาดในแนวรับของยูเว่โดยจูดเบลลิงแฮมยิงมุมแคบแต่ถูกมิเคเล่ดิเกรกอริโอนะครับเสียไปได้อย่างรวดเร็วก่อนจบครึ่งแรกนะครับเฟเดริโกบาเวเด้นะครับยิงไกลเต็มแรงแต่ก็ยังไม่ผ่านมือของดิเกรกอริโอนะครับแหมชื่อยาวเหลือเกินพุ่งปัดออกไปอย่างยอดเยี่ยมนะครับ ยูเวนตุสเนี่ยโดนกดดันอย่างหนักในช่วงท้ายครึ่งแรกนะครับคงโล่งใจที่สามารถจบสกอร์ด้วย 0-0 นะครับแต่เริ่มครึ่งหลังนะครับดิเกรกอริโอก็ยังทำหน้าที่อย่างยอดเยี่ยมนะครับเซฟลูกยิงทั้งของจูเบลลิงแฮมดีโฮเซนนะครับเรียกว่าเซฟแบบหวุดหวิดนะฮะแต่ก็ไม่อาจจะต้านทานจังหวะเกมรุกของเรอัลมาดริดได้นะครับนาทีที่ 54 นะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับทำแอสซิสต์แรกในฐานะผู้เล่นเรอัลมาดริดได้สำเร็จนะครับเปิดบอลอย่างแม่นยำให้กอนซาโลกาเซียโหม่งเข้าไปตรงตะข่ายนะครับเป็นประตูที่ 3 ของกาเซียในรายการนี้ด้วยนะครับแล้วโอ้โหถือว่าเป็นดาวรุ่งของสเปนที่น่าจับตามองขึ้นมาอีกคนหนึ่งครับเริ่มต้นฤดูกาลได้ดีทีเดียวนะครับสำหรับกอนซาโลกาเซียนะครับ ผู้รักษาประตูของยูเว่ยังไม่ยอมแพ้นะครับงัดฟอร์มเซฟลูกจากยานอากาศนะของเฟเดริโกบาเวเดอีกครั้งนะครับเสียงเอ็มบัปเป้ดังก้องสนามเลยนะครับเมื่อเริ่มอบอุ่นร่างกายนะครับเมื่อยืนข้างสนามและเตรียมเปลี่ยนตัวลงสนามทันทีนะครับแทนกาเซียในช่วงกลางครึ่งหลังนะครับ แม้ว่าทางคลียันเอ็มบัปเป้นะครับได้ลงสนามมาในช่วงกลางครึ่งหลังแต่ก็ไม่เกิดผลอะไรมากกว่านี้แล้วนะครับเหมือนเป็นการประเดิมสนามเรียกความฟิตซะมากกว่านะครับจบเกมเรอัลมาดริดเฉือนชนะยูเวนตุส1-0นะครับแล้วก็ทะลุเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศได้สำเร็จนะครับ หลังเกมนะครับซาบิ อลองโซกุนซือเรอัลมาดริดให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าผมเนี่ยพอใจผลการแข่งขัน การผ่านเข้ารอบและผลงานโดยรวมมากๆ เราเริ่มควบคุมเกมได้ดีหลังผ่านไป 15 นาที แม้มันจะเป็นเกมที่ยากแต่เราก็แสดงความเป็นมืออาชีพและทำได้จริงๆ ส่วนกอนซาโล กาเซียนะครับดาวรุ่งอนาคตไกลของเรอัลมาดริดก็ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าผมดีใจมากที่ทำประตูได้ แต่ที่ดีใจกว่านั้นคือเราชนะทีมเล่นกันได้ดี และเราผ่านเข้ารอบต่อไป เรารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเกมนี้จะเข้มข้นซึ่งเราก็ค่อยๆปรับตัวได้ดีขึ้นตามจังหวะของเกม พาบอลไปกับตัวทำให้คู่แข่งล้าและหาช่องเจาะเข้าไปได้เฟเดริโก บาเวเด้นะครับก็ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมนะครับบอกว่าเราเนี่ยทุ่มเทในการเจอกับทีมที่แข็งแกร่งแบบนี้ เรามีโอกาสหลายครั้งนะครับต้องชื่นชมทีมที่เล่นกันทั้งรุกและรับได้อย่างดี เราต้องพัฒนาต่อไปยังมีอีกหลายอย่างให้แก้ไขแต่วันนี้ถือเป็นอีกก้าวหนึ่งที่ดีของเรานะ ในส่วนของนักเตะที่มีการบาดเจ็บนะครับของเรอัลมาดริดก็จะมีเอดูอาโด คามาวิงกา เดบิด อาราบา เอดริก และเฟเดริก เมนดี้นะครับไปกันทางฝั่งบรูเซียดอร์ทมุนด์กันบ้างนะครับ ยักษ์ใหญ่จากเยอรมนีนะครับจบอันดับ 1 ของกลุ่ม F โดยยังไม่แพ้ใครเช่นกันนะครับกำลังอยู่ในฟอร์มที่มั่นใจหลังชนะรวด 5 นัดสุดท้ายในศึกบุนเดสลีกานะครับแม้ผลงานในรอบแบ่งกลุ่มจะไม่หวือหวานะครับแต่ลูกทีมของนิโก้โควัชก็ทำงานสำเร็จตามเป้าหมายนะครับเก็บได้ 7 แต้มจาก 9 คะแนนเต็ม เสมอกับฟูมิเนเซ่ 0-0 นะครับชนะมาเมโลดี้ซันดาว 4-3 แล้วก็ชนะอุลซานฮุนได 1-0 นะครับจะบอกว่าสายเนี้ยไม่ได้แข็งมากก็พูดได้นะครับเพราะดูแล้วเนี่ยก็มีฟูมิเนเซ่นะครับที่น่าจะเข้ารอบไปทีมสุดท้ายเช่นกันนะครับที่ดูแข็งกว่าเพื่อนนะครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายเจอกับมอนโดเรอันดับ 2 ของกลุ่ม E นะครับในช่วง 10 นาทีแรกเป็นการเปิดฉากบุกแบบดุเดือดนะครับมีการเข้าปะทะหนักหลายจังหวะนะครับและเป็นเนลสันเดโอซาของมอนโดเรที่ได้ลองยิงไกลก่อนนะครับดอร์ทมุนด์เริ่มต้นเกมได้โดยกิลาซี่นะครับประสานงานกับเคริมอเดยามีก่อนที่กิลาซี่จะยิงผ่านเสาแรกเข้าไปนำ 1-0 นะครับนาทีที่ 14 นะครับมอนเดเลนะครับเกิดตีเสมอได้ทันทีจากลูกครอสยิงของเคซุสโคโรนานะครับที่พุ่งไปชนเสาและเดโอชา ผู้เล่นของมอนเตเรก็ได้อีกครั้งนะครับถูกโคเบลเซฟไว้นะครับไม่นานดอร์ทมุนด์ก็มาหนีเป็น 2-0 นะครับยูเลียนไลเออร์สันแย่งบอลได้กลางสนามแทงยาวให้อเดยามีจี้เข้าหาเขตโทษก่อนถวายพานให้กิลาซี่แปเข้าไปง่ายๆนะครับกิลาซี่มีโอกาสทำแฮตทริกได้ก่อนจบครึ่งแรกนะครับจากการจ่ายของโจ๊บและปัสกาลกอสนะครับแต่กลับพลาดไปอย่างน่าเสียดายนะครับ เริ่มครึ่งหลังนะครับมอนเตเรลุกหนักทันทีแล้วมาได้ประตูไล่มือ 1-2 นาที 48 นะครับจังหวะที่โคโรนาเปิดบอลให้เสาไกลให้เอริกอากิเร่นะครับมง ชงกลับมานะครับให้ทาง ในส่วนของเบตาเม่นะครับโขกผ่านโคเบลเข้าไปนะครับมอนเตเรลุยใส่ไม่ยั้งนะครับดอร์ทมุนด์เปลี่ยนตัว2คนนาทีที่ 70 เพื่อถ่วงเกมและจัดระเบียบให้เกมรับแน่นขึ้นนะครับจะเอาเข้าจริงๆนะเซร์คิโอ รามอสเนี่ยกัปตันทีมมอนเตเรเนี่ยที่เป็นตำนานเรอัลมาดริดนะครับขึ้นมาช่วยเกมรุกด้วยนะถือว่าเป็นตัวหลักนะกำลังหลักของทีมเลยทีเดียวที่พอจะปั่นป่วนนะครับแผงเกมรับของทางดอร์ทมุนด์ได้อย่างสม่ำเสมอนะครับแต่ก็ นะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะไม่มีเทปนิยายนะสำหรับเซร์คิโอ รามอสนะครับที่แบบแหมจะพาทีมไปเจอกับเรอัลมาดริดทีมเก่าเนี่ยก็ไม่เกิดขึ้นนะครับดอร์ทมุนด์ชนะ 2-1 นะครับแล้วก็หลังจบเกมเนี่ยเซอูกีราซี่กองหน้าดอร์ทมุนด์นะครับให้สัมภาษณ์บอกว่ามันเป็นเกมที่ยากพวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่แข็งแกร่งเราเล่นได้ดีในครึ่งแรกแต่ครึ่งหลังนะเราต้องใช้ความแข็งแกร่งด้านจิตใจผมน่าจะยิงได้3ลูกแต่สิ่งสำคัญคือเราชนะแล้วผมชอบนะการได้ดวลกับเซร์คิโอ รามอส ในส่วนของนิโก้โควักนะครับ กุนซือก็บอกว่าอย่างที่คาดไว้เกมนี้ไม่ง่ายเราควรจะยิงได้มากกว่านี้ในครึ่งแรกส่วนครึ่งหลังเราถูกกดดันเยอะแต่เรารับมือได้ดีไม่เปิดโอกาสให้พวกเขามากนักเราทำตามเป้าหมายคือเข้ารอบส่วนการเจอกับมาดริดเนี่ยคือโบนัสสำคัญและความท้าทายครั้งใหญ่นะครับ ในส่วนของนักเตะที่มีการบาดเจ็บนะครับก็จะมีซารี่เอซานนะครับเอเรชานนิโก้ชอตเตอร์เบิร์กนะครับ ส่วนเจมี่บิโนกิเทนนะครับเตรียมย้ายไปเชลซีนะครับค่าตัว55ล้านปอนด์จะไม่มีชื่อในเกมนี้เช่นกันนะครับเราไปดู head to head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีมนะครับเคยเจอกันมา16 ครั้งมาดริดชนะ8ดอร์ทมุนด์ชนะ3เสมอกันไป5ล่าสุดเจอกันใน UCL ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับมาดริดถล่มไป 5-2 มาดริดไม่แพ้ดอร์ทมุนด์ในการเจอ6ครั้งหลังสุดมาดริดชนะ14จาก15นัดหลังสุดในศึกสโมสรโลกนะครับแล้วก็เสมอแค่เกมเดียวกับอัลฮิลาลในรอบแบ่งกลุ่มดอร์ทมุนด์ไม่แพ้ใครในทุกรายการมาแล้ว10นัดที่ต่อกันนับตั้งแต่โดนบาร์ซ่าถล่ม 0-4 ในรอบรองยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเรอัลมาดริดมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูอยู่ที่2ประตูต่อนัดและดอร์ทมุนด์มีค่าเฉลี่ยการยิงประตูอยู่ที่ 1.8 ประตูต่อนัดนะครับนักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมนะครับเรอัลมาดริดเป็นกอนซาโล กาเซียกองหน้าวัย 21 ปีโชว์ฟอร์มในรายการนี้นะครับยิงไปแล้ว3ประตูกับอีก1แอสซิสต์นะครับถือว่าเป็นเด็กมั่นถูกดึงมาจากชุดเยาวชนนะครับผลงานการเล่นในระดับ ลีก 2 ของสเปนนะครับฤดูกาลนี้36 นัด25 ประตูกับอีก4แอสซิสต์นะครับทำให้หลายฝ่ายเนี่ยเริ่มเปรียบเทียบเขากับราอูล กอนซาเลสแล้วนะครับแหมอันนี้มีโอกาสนะที่จะเป็นดาวเด่นในอนาคตนะครับต้องมาจับตามองมากๆเลยนะครับสำหรับกอนซาโล กาเซียโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเป็นเซอูกิราซี่นะครับกองหน้าวัย29ปีทีมชาติกินีนะครับยิงประตูนัดที่แล้ว2ประตูในรายการนี้เขายิงไปแล้วนะครับ3ประตูนะครับเป็นกองหน้าเบอร์1ของทีมในเวลานี้นะครับลงเล่น49นัดทุกรายการยิงไป37ประตูกับอีก9แอสซิสต์นะครับ11ตัวจริงที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้นะครับไปกันฝั่งเรอัลมาดริดกันก่อนก็แล้วกันนะครับซาบี้ลองโซมีเรื่องให้ปวดหัวนะหลังจากเอ็มบัปเป้หายเจ็บกลับมานะครับแล้วก็กอนซาโล กาเซียกำลังเข้าฟอร์มเข้าฝักเลยทีเดียวน่าจะเป็นการเลือกที่ลำบากใจว่าใช้ใครลงเล่นก่อนนะครับด้านหลังในดีหน่อยที่เอเดมิลิเตาหายเจ็บแล้วแล้วก็อาเซนซิโอก็พ้นโทษแบนนะครับสามารถดึงเอาชัวเมนี่มายืนกองกลางให้ทีมสมดุลได้นะครับโดยจะมาในระบบ 3-5-2 นะครับ ผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับติโบ กูตัวกองหลัง3คนอันโตนิโอ โรดิเกอร์เอเดมิลิเตาและดีนฮุยเซนนะครับ กองกลาง5คนวิงแบ็คขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนตรงกลางนะครับ3คนใช้ออเรเลียง ชูอาเมนี่ เฟเดริโก บาเวเดและจูดเบลลิงแฮมนะครับทางซ้ายเป็นฟรานกาเซีย คู่หน้า2คนนะครับใช้กอโชกาเซียนะครับและเวนิอุสจูเนียนะครับส่วนเอ็มบัปเป้เนี่ยน่าจะได้ลงในครึ่งหลังนะครับเป็นตัวสำรองในนัดนี้นะครับ ไปกันทางฝั่งบรูเซียดอร์ทมุนด์กันบ้างนะครับ ดอร์ทมุนด์เนี่ยนะครับปัญหาใหญ่ก็คือขาดกองกลางตัวรับธรรมชาตินะครับซารี่ออสซานและเอมเรชานเนี่ยคือไม่สามารถลงได้นะครับแล้วก็โจเบลลิงแฮมเนี่ยดันมาติดโทษแบนอีกนะครับหมดนะครับโหคนกำลังเฝ้าดูเลยนะหมดตำนานเลยนะคือจะสร้างประวัติศาสตร์นะครับคู่พี่น้องนะครับลงเล่นพร้อมกันคือโจบและจูนนะครับแต่ไม่เกิดขึ้นนะครับตัวเลือกในแดนกลางลดลงไปนะครับทำให้เนี่ยโอ้โหภาระจะตกอยู่กับปาสกอนแล้วก็ซาบิเซอร์นะครับในการป้องกันนะครับจะมี 3 แนวรับเช่นกันนะครับพวกเขาจะต้องทำงานหนักเป็นพิเศษเกมรุกของเรอัลมาดริดเนี่ยจะเจาะได้ไหมต้องมาดูกันนะครับจะมาในระบบ 3-4-1-2 นะครับผู้รักษาประตูตัวจริงเกรกอร์โคเบลนะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟ3คนรามี่เบนเซไบนี่นะครับวาเดมาอันทอนและนิคาสชเรเตเบิร์กนะครับกลาง 4 คนเมเบขวาชูเลียนไลเออร์สันนะครับตรงกลางเกนเป็นมาเซลซาบิเซอร์คู่กับประกันกอสทางซ้ายเป็นดานิเอลสเวนสันนะครับตัวรุก 1 คนจูเรนบัน ข้างหน้า 2 คนนะครับคู่หน้าคาริมนะครับอเดยามิยืนคู่กับเซอูกีรัสซี่นะครับทัศนะนั้นนี้นะครับผมเนี่ยมองว่าเรอัลมาดริดเนี่ยนะครับเริ่มจูนกันติดนะครับนักเตะใหม่นักเตะดาวรุ่งนะครับตัวหลักๆกลับมาแล้วในขณะที่ดอร์ทมุนด์เนี่ยถึงแม้จะไม่แพ้ใครมานะครับใน รอบแบ่งกลุ่มเนี่ยแต่ไม่ได้เจอทีมที่หนักมากนะครับมอนเตเรก็ไม่ได้หนักสักเท่าไหร่นะเอาเข้าจริงๆอ่ะส่วนมาดริดเนี่ยนะครับโอ้โหถือว่าเจอหนักๆมาทั้งนั้นเลยนะครับและนี่นะครับขออนุญาตทายผลเรอัลมาดริดจะชนะดอร์ทมุนด์ไปได้นะครับ2-0นะครับหากชอบคอนเทนต์ในสไตล์นี้ของน้ำเพจไปดูบอลนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube นะครับเพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทั้งไปดูบอลด้วยนะครับ
เสียงเชียร์จากแอนฟิลด์บินลัดฟ้ามา ปรีซีซั่นครั้งนี้ที่โยโกฮามา ลิเวอร์พูลปะทะมารินอสกระทบไล่สตาร์ฟาร์มระดับแชมเปี้ยนไปดูบอลกับเราทริปนี้สุดพิเศษตะโกนเชียร์ในสนามแล้วไปกินขาหมูยักษ์ชมฟูจิซันเดินชิมที่ชินจู เที่ยวฟินบอลมันครบทุกความรู้สึกสะดวกสบายที่งานมืออาชีพ ดูแลทุกทริปให้คุณได้ประทับใจ ไม่ต้องกังวล แค่เตรียมหัวใจ
พันนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ต้องการตั๋วฟุตบอลต่างประเทศนะครับสามารถติดต่อเพจไปดูบอลได้เลยนะครับเราเป็น partner กับเอเจนซี่ที่อยู่ทางฝั่งยุโรปนะครับนอกจากนั้นถ้าต้องการให้จัดทริปจัดทัวร์ไปดูบอลแบบ private นะครับหรือว่าต้องการไปดูบอลที่ประเทศอังกฤษนะครับเราก็จะมีบริการจัดทัวร์ให้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลแมนยูอาร์เซนอลนะครับหรือว่าเป็นนิวคาสเซิลสเปอร์แบบนี้ได้หมดเลยนะครับเนื่องจากเราเนี่ยประสบการณ์การดูบอลต่างประเทศด้วยทีมมาเราเองมากถึง100แมตช์นะครับเรียกได้ว่าไปกันมาทั่วแล้วทั่วโลกนะครับสามารถติดต่อได้เลยนะครับ Line @gotostadium นะครับผมแอดมินเฟรนนะครับแล้วก็ทางแอดมินกอฟนะครับจะดูแลทุกท่านอย่างดีแน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ
ช่วงนี้มีคนโดนทัวร์ดูบอลเทกันเยอะมาก ผมมาเล่าให้ฟังจะได้ไม่พลาดกันนะครับ มีน้องคนนึงจองทัวร์ไปดูบอลที่ฮ่องกง โอนมัดจำไปแล้วคนขายบอกว่ามีตั๋วแน่นอน แต่พอใกล้วันจริงบอกว่าไม่มี ถ้าอยากไปดูต้องจ่ายเพิ่มแพงกว่าเดิมอีก เขาเลยขอยกเลิก แต่เจ้านั้นก็ยังไม่คืนเงินให้ ผมอยู่วงการนี้มาหลายปีเห็นมาทุกรูปแบบ อยากฝากทุกคนว่าอย่าเห็นแก่ของถูกแล้วรีบโอน เช็คก่อนว่ามีใบอนุญาตมีบริษัทไหม ไม่ต้องจองกับผมก็ได้ แต่ขอแค่อย่าให้ใครมาเทฝันของเราครับ